ชีวิตแต่คราวยังน้อยหันทุกข์ยากลำบาก พ่อแม่ก็ไปคนละทาง
โดย
แม่ไปทำงานอยู่ไทยก็เอาผัวใหม่ ก็ป้าให้แม่เฒ่านี่เลี้ยง
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ่อทั้งสองสาวลำพรเด้อพี่น้อง มาพบพ่อมื้อนี้เนาะทางสาวลำพรก็เข้ามาที่บ้านเฮือนของน้องพามีและก็น้องลาตี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มารอถ่า ทางอาจารย์บุญยูพี่น้องเพิ่นก็สิมาหลินเฮือนซานของน้องพามีเนาะ ก็คือเป็นอาจารย์ผู้ที่เพิ่นจะแต่งเพลงให้กับน้องพามีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นก็สิเข้ามาหลินอยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะ ตอนนี้ทางเฮาก็ มาลัดถาเพิ่นพี่น้องเอ้ยแล้วก็ จักหน่อยก็สิไปหับเพิ่นพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็จอดรถไว้ใกล้แฮงเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องจังใดก็ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อพ่อแม่โดยโอเค
มาหับเอาอาจารย์พี่น้องเอ้ยกระเบิดลำพรนำเนาะ
โดยสบายด
สบายีดี
โดย
โดยมื้อนี้สบายดีล่ะ
สบายดีน้องลาตี
ดีใจบ่อาจารย์ที่มาหามื้อนี้
ตื่นเต้นเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้บ่ได้ สิบ่ได้ให้อาจารย์เขียนเพลงให้ลาตีอีกบ่เนาะผู้หนึ่งอีก
โดย
โดยผู้แหละพี่น้องเอ้ยอาจารย์เพิ่นก็มาแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็สิไปลัด อาจารย์เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย เพิ่นรับเพิ่นจอดรถไว้อยู่พุ่นลมบ่หรือว่าจังใดเนาะ <laughs> โดยสบายดีอาจารย์
สบายดีสบายด
โดยสบายดีอาจา
ี
รย์
สบายดีโอ้ยหมาเพิ่นเป็นตาหักเนาะ
โดย
ซื้อได้หมาเนี่ย
เป๊ป
เป๊ปซี่เป๊ปซี่
โอ้
ซี่
เป๊ปซี่เป๊ปซี่เอานวดให้ก่อนนวดให้ก่อน
แป๊บซี่ โอ้อาจารย์มากับไผเนาะ
อาจารย์มา กับเอื้อยกับน้องมาแว้
โอ โดย
โดยอาจารย์
ท้าวพามีได้ติดตามทางช่องอัน พามี Channel
โดยขอบใจหลายๆเด้ออาจารย์เลย
กันเลยนำมา
โดย
แล้วก็ พามีก็ติดต่อไปหาอาจารย์มีน้องสาวตุ่นเนาะ
โดย
ติดต่อให้
โดยแม่แหละ
ว่าให้มาแต่งเพลงให้
โดย
กระชั้นสิขอเข้าไปลมในเฮือนเลยเด้อ
โดยป้าอาจารย์ป้าเซิน
โดยอาจารย์
เจ้าเจ้าเจ้า
โดยโดยโดยป้า
โดย
ไปละตีไป้
โอ มาพ่อตัวจริงเสียงจริงเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ ทางอาจารย์ เข้าซองเล่นซองพี่น้องเลยคือว่า FC จะที่เคยได้ฟังเนาะคือว่าบ่าวพามี
โดยแม่นแม่น
เคยร้องพี่น้องเลย
สาวสองแรงสอง
น้องหลาหาทานลูกนะฮะเขา คมดูหาล่ะ
เตาถ่านน้องลาตี้อาจารย์
โดยเอาท่านอาจารย์เลย
เออ
<laughs> อันนี้คือมันลุเพิ่นเอิ้นน่ะมันลุ
โอ้
โดย
โอ้อันนี้เฮ็ดเป็นเบิดบ่
เป็นอาจารย์
น้องสาวนี่
โดย
เออ
ได้3 ปีผู้ได้หะ
เออเฮ็ดเผาถ่านได้3 ปีพู
<laughs> โดย
โดย
3 ปีเฮ็ดกับอ้ายแหละอาจารย์เลย โดย
เออมันรู้
ອັນນີ້ນີ້ໄດ້ປະມານ 20
ນີ້ 20 ສອບກໍພໍໄດ້ແກ້ໄຂເນາະ.
ໂດຍ <laughs> ໂດຍ.
ຄັນວ່າຊີວິດດີກວ່ານີ້ກໍບໍ່ຢາກເຜົາແຫຼະຖ່ານເນາະ ຫາກຈຳເປັນ ພໍໄດ້ອັນນີ້ເນາະ ແກ້ໄຂຄວາມທຸກຍາກນີ້ແຫຼະ.
ແກ້ໄຂໄປຈັ່ງໃດ. ໂດຍ ໄປອີ່ຫຼ້າ ແລ້ວແຫຼະ ໄປອາຈານ ໄປເຂົ້າໄປນັ່ງຢູ່ເຮືອນພຸ້ນແຫຼະ.
ມາຢ້ຽມຢາມ
ເຊີນເຂົ້າຂ້າງໃນເດີອາຈານ.
ເດີ.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ທີ່ມົກດີໃຈຫຼາຍ.
ໂອ້ຍ ແມ່ເຖົ້າບໍ່ອັນນີ້? ໂດຍ ສະບາຍດີແມ່ເຖົ້າ. ເຈົ້ານີ້ບໍ່ເປັນຜູ້ລ້ຽງຫຼານສອງຄົນຈົນໃຫຍ່ນະ? ໂດຍ ເຈົ້າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີແມ່.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມາລາຕີ ອີ່ຫຼ້າມານັ່ງພີ້ລູກ.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂດຍເນາະ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ດຽວນີ້ໄດ້ມາຮອດເຮືອນຮອດຊານ ຮອດບ້ານຮອດຊ່ອງ ທ້າວພາມີກັບນາງລາຕີ
ໂດຍ
ກັບແມ່ເຖົ້າເພິ່ນແລ້ວເນາະ. ເພິ່ນ
ໂດຍ
ກໍຊິຮູ້ຈັກເພິ່ນນີ້ແມ່ນນ້ອງຮັກນາງຕູນ ຜູ້ເປັນຕຳຫຼວດ.
ໂດຍ ແມ່ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ຜູ້ທີ່ຂ້ອຍເພິ່ນຮັກແພງກັບພໍ່ແມ່ນາງຕູນ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ກໍເລີຍຕິດຕໍ່ມາວ່າ ໂອ້ຍ ອັນໃຫ້ແຕ່ງເພງອັນຊີວິດທ້າວພາມີໃຫ້ແດ່ວ່າ.
ໂດຍ.
ວ່າດຽວນີ້ຫັ້ນ ເພິ່ນຊີວິດແຕ່ຄາວຍັງນ້ອຍຫັ້ນ ທຸກຍາກລຳບາກ ພໍ່ແມ່ກໍໄປຄົນລະທາງ.
ໂດຍ.
ແມ່ໄປທຳງານຢູ່ໄທ ກໍເອົາຜົວໃໝ່ ກໍປະໃຫ້ແມ່ເຖົ້ານີ້ລ້ຽງ.
ໂດຍ.
ຫຼັງຈາກຢູ່ຕໍ່ມາ 4 5 6 ປີ ຫຼັງຈາກອັນແມ່ບໍ່ມາແລ້ວ ພໍ່ເພິ່ນກໍລາໄປເອົາເມຍໃໝ່ເນາະ. ກໍ
ໂດຍ
ບໍ່ໂທດເພິ່ນດອກ ອັນນີ້ເພິ່ນກໍຊິ ເພິ່ນຢາກສ້າງຄອບຄົວໃໝ່.
ໂດຍ.
ກໍເລີຍ ອັນຢູ່ຕໍ່ມາກໍ <coughs> ໄດ້ນາງລາຕີອີກ.
ໂດຍ ແມ່ນ.
ໄດ້ນາງລາຕີຢູ່ໄທອີກ ກໍສົ່ງມາໃຫ້ແມ່ເຖົ້າລ້ຽງອີກບັດນີ້.
ໂດຍ.
ບັດນີ້ສອງເອື້ອຍນ້ອງກັບແມ່ເຖົ້າຕອນນັ້ນອາຍຸໄດ້ 2-3 ປີເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນຕາມເພິ່ນໃຫ້ອັນຂໍ້ມູນມາວ່າ
ໂດຍ.
ໂດຍ ແມ່ນອາຈານ.
ເກັບເຫຼັກຂາຍ ເຮືອນທີ່ຢູ່ກໍບໍ່ມີ ຕູບກໍສ່ຳຄອກແບ້.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍເກັບເຫຼັກໄປຂາຍ ຮັບຈ້າງລ້າງຈານ ແລ້ວກໍຜູ້ນີ້ເຜົາຖ່ານຂາຍຕັ້ງແຕ່ອາຍຸ 3 ປີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ກັບແມ່ເຖົ້າເນາະ ແມ່ເຖົ້າເນາະ. ແມ່ເຖົ້າເຈົ້າຊື່ຫຍັງແມ່ເຖົ້າ?
ຊື່ຈັນທອນ.
ແມ່ເຖົ້າຊື່ຈັນທອນ.
ໂດຍ.
ກໍເລີຍໃຫ້ຜູ້ຂ້ານີ້ມາແຕ່ງເພງໃຫ້ ແລະກໍບັງເອີນຜູ້ຂ້າຢາກເປີດທາງໃຫ້ຄົນທີ່ມີຊີວິດແບບນີ້ຢູ່ແລ້ວ.
ໂດຍ.
ທີ່ຄົນສັດຊື່ ຄົນທຳມາຫາກິນ ຄົນທີ່ບໍ່ມີໂອກາດ ແລ້ວກໍຢາກໃຫ້ໂອກາດ
ໂດຍ.
ເນາະ. ບັດນີ້ກໍເພິ່ນເລີຍຜູ້ຂ້າແຕ່ງເພງຊີວິດທ້າວພາມີ ຊື່ຫັ້ນພາມີ ແຕ່ວ່າທຸກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ແຕ່ດຽວນີ້ກໍຊີວິດໄຄຂຶ້ນຈັກໜ່ອຍ ເພາະວ່າໄດ້ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຈາກຊ່ອງຢູທູບສາຍບຸນ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ເນາະ ຊ່ອງສາຍບຸນເພິ່ນມາຖ່າຍອອກຮຽບຮ້ອຍ ແລ້ວກໍເຮັດໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຢູ່ຕ່າງປະເທດ ຫຼືວ່າຢູ່ອ້ອມຂ້າງໄດ້ມາຊ່ອຍ
ໂດຍ.
ເຮັດເຮືອນເຮັດຊານໃຫ້ ຊື້ດິນໃຫ້.
แต่ว่าดินแห่งนี้เพิ่นเจาะน้ำบาดาลบ่ได้เนาะ ก็เลยว่าได้ซื้อน้ำเอา ก็อย่ามัน แต่ว่าชีวิตมันไคกว่าเก่าแล้ว
โดย
และบัดนี้เพลงนี้คือเพลงชีวิตท้าวพามี เป็นกลอนลำพี่น้อง
โดย
เป็นกลอนลำเสนอให้ FC แฟนเพลงได้ฮู้อีกบ่ดน
โดย
สิได้ฮู้เพลงนี้ ผู้ข้าแต่งลำให้ หลังจากเบิดลำกลอนนี้แล้วก็สิแต่งกลอนเด็ดๆ ให้ตามที่นักฮ้องทั่วไป อันนี้ขอเบิกชีวิตตัวจริงความทุกข์ยากซะก่อน
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ให้แฟนเพลง FC ฮับฮู้เนาะ
โดย
ฮับฮู้แล้วก็พี่น้อง เสียงสิม่วนหรือบ่ม่วนปานใด ก็ให้พี่น้องซอยชู ซอยคำแนะนำ ตำหนิติชม เพื่อสร้างคนเฮาที่ด้อยโอกาส ก็คือเฮ็ดบุญนำกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ให้เขามีชื่อเสียง ได้ทำมาหากิน ได้สำบ้านสำเมือง ก็คือเฮาก็ได้บุญ
โดย
คนใดที่ซอยพามี หรือซอยราตรี หรือซอยแม่เฒ่า ให้ครอบครัวมีเฮือนมีซานอยู่ที่นี่ ถือว่าบุญหลายแหละ ก็ขอให้ท่านนั้นได้บุญตลอดไปเลยนะ ได้มันหั่งมันมี มาโฮมนำครอบครัวผู้ซอยเนาะ
โดย
สาธุ
โดย ก็เป็นเกียรติหลายเนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทางอาจารย์บุญยูเพิ่นเนาะ FC ฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าต่างประเทศที่แบบฮู้จักทางอาจารย์เพิ่นพี่น้อง เพราะว่าผลงานเพลงเพิ่น เช้าสองแลงสอง แล้วก็หรือว่าถือผ้าให้อ้ายแน่พี่น้องเอ้ย แล้วก็หลายๆ เพลงเนาะ จากนักฮ้องทางฝั่งลาวเฮาเพิ่นก็เอาไปร้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มีโอกาสหลายมื้อนี้ทางอาจารย์เพิ่นก็มาเยี่ยมมายามครอบครัวของบ่าวพามี แล้วก็น้องราตรีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็ทางอาจารย์เพิ่นก็มาเยี่ยมมายามเนาะอาจารย์เนาะ
โดย
โดย มาก็เข้าบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางล่มเนาะอาจารย์
ทางคับแคบ
โดย
โดย
อยู่ในป่าไผ่ว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
โดยอาจารย์
อันดินที่ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้ก็บุญ แต่เพิ่นซื้อให้ ซื้อให้อยู่ไสก็อยู่เนาะหำเนาะขอแต่มีบ่อนอยู่
แม่น
ฝนบ่รั่วใส่ก็โอเคแล้ว
แม่นก็สร้างสาอาจารย์เอ้ย
โดย
แต่ก่อนก็จะมีตอไม้อยู่นี่ตอดู ก็พากันขุดกับน้องพ่อแม่พี่น้อง หลายท่านก็อาจสิเคยเห็นเนาะ โดย นั่นแหละเนาะ ก็สิขอเล่าอดีตหน่อยหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ สู่อาจารย์เพิ่นได้ฟังก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือทางบ่าวพามีเนาะ หรือว่าข้าน้อยเองก็อยู่กับแม่เฒ่ากับน้องอาจารย์เอ้ยตั้งแต่กี้พุ้นแหละ
เจ้า
แต่ก่อนก็มีพ่อมีแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็มาฮอดบ้านหนึ่งก็พ่อแม่ก็แยกทางกันอาจารย์ โดยแยกทางกันแล้วก็แต่ก่อนเนาะสิมีพ่อแน่พี่น้องเอ้ย มีพ่อเลี้ยงเฮาอาจารย์เอ้ย แล้วก็เลี้ยงเฮา แล้วก็แม่เฒ่า แล้วก็มีพ่อพ่อแม่เพียงพี่น้องเอ้ย แต่ก็มีบ้านหนึ่งแม่ได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทยอาจารย์เอ้ย โดยไปเฮ็ดเวียกในเมืองไทยแล้วก็ประมาณว่ามีผัวใหม่แล้วประมาณว่านี้ โดย แล้วก็ทางพ่อก็ยังเลี้ยงเฮาอยู่กับแม่เฒ่านะ โดย แล้วก็พออยู่มาอยู่มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางแม่ก็ส่งข่าวมาว่า อันนี้ก็แม่เฒ่าเป็นคนสอนสู่ฟังดอกเนาะ โดยทางแม่ส่งข่าวมาว่ามีลูกผู้หนึ่งอยู่ฝั่งไทย เกิดอยู่ไทยน้องราตรีค่ะพี่น้องเอ้ย แล้วก็ส่งน้องราตรีมาว่าเจ้าสิเลี้ยงบ่ลูกเฮา โดยเอาถ้าบ่เลี้ยงแหละเพิ่นว่าสิให้ญาติพี่น้องเขาบ่หรือว่าแนวใดหั้นนะอาจารย์ และแม่เว้าว่าสายเลือดเนื้อเชื้อไขเนาะของเพิ่นเพิ่นก็ว่าเลี้ยงก็เลี้ยงเพิ่นว่าพอได้เป็นหมู่เฮา โดยแล้วเพิ่นก็ส่งมาบัดนี้อาจารย์เอ้ย นับตั้งแต่มื้อนั้น แม่ก็บ่ได้เคยติดต่อมาเลย
เพิ่นบ่ได้ฝากเงินมาเลยบ่
บ่เคยผากอาจารย์ บ่ฮู้ว่าแม่อยู่ไสเนาะพี่น้องแต่ก่อนกะ สิมีแต่ข่าวตะกี้วิทยุเนาะก็ได้ประกาศหาอยู่หั้นนะได้ประกาศหากะบ่ฮู้ว่าวีแววว่าแม่ยังอยู่บ่หรือว่าเพิ่นกินอยู่จังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็พอเลี้ยงลาตีได้ประมาณจักปีก็แม่ อันที่ว่าพอได้ไปหนี้หั้นนะ
นาตีได้4 ปี
4 ปีโดย4 ปีแล้วก็พ่อก็ได้ไปเอาเมียบัดนี้อาจารย์เลยก็บ่ฮู้ว่าเอาเมียหรือไปไสก็ได้ยินข่าวๆว่าได้ลูกได้เมียแล้วนะแล้วก็นับแต่มื้อนั้นมา ชุมเฮาก็ใช้ชีวิตอยู่กัน3 คนตามลำพัง พออยู่ไปอยู่มาแม่เฒ่าก็ได้ล้มป่วย
โอ้
โดยล้มป่วยแล้วก็ทางเฮา น้องก็ยังน้อยเนาะ4 ปี 5 ปีก็ไปหารับจ้างบ่ว่าจะเป็นล้างจานขุดเหล็กล้างถ้วยล้างบวงตามงานต่างๆถ้าว่ามีการมีงาน
ลงยา
โดยเฮากะ ไปขอห้องน้ำเพิ่นร้องเพลงโดยอายุประมาณ 7-8 ปี ไปขอร้องเพลงน้ำเพิ่นถึงว่าเพิ่นสิบ่ให้เงินเนาะเฮาก็ไปด้วยความเฮามักอาจารย์เลย โดยแล้วก็อยู่ต่อมาต่อมาก็แม่เฒ่าก็ได้หายดีแล้วหายป่วยหายโซกะ พอลูกได้ไปเป็น เฮาน่ะไปหารับจ้างทุกอย่างอาจารย์ขอแต่ว่าเพิ่นได้ขอแต่ได้เงินมานะ ดำ10ดำ20เพิ่นซื้อข้าวโลเพิ่นเอาข้าวให้ก็เอาข้าวเพิ่นเอาเงินให้ก็เอาเงินโดยก็สู่ซนชีวิตมาพอมาปีกายนี้เนาะแม่เนาะ
โดย
กะ บ่มีเฮือนซ่านอยู่แหละอาจารย์ไอ้เว้าหน่อยหนึ่งเนาะอยู่ไปมือหนึ่งง่ายเฮือน3 เดือนง่ายบอนอยู่ไปเลยคือเพิ่นเว้าแหละอยู่ไปตลอดเพิ่นไล่หนีบอนหนึ่งก็ไปอยู่บอนหนึ่งเนาะแม่เนาะ
โดย
ก็พอแต่ว่าปีกายนี้อาจารย์นี่ก็ได้มาอยู่พุ่นแหละทางพุ่นแหละ แล้วก็มี เบาเตียงทองเนาะโดย เพราะว่าเพิ่นก็เป็นยูทูบเบอร์อันสายบุญสปป.ลาวเฮาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะหลายคนก็อาจสิฮู้ เพิ่นก็ได้ยื่นมือเข้ามาซอยแม่เฒ่า แต่ก่อนนะเฮาย้อนความบ่มีอาจารย์ไปหารับจ้างดำนาอยู่บ้านโคกใหญ่เมืองชุมพรคือบ้านเอื้อสักเอื้อลำพรนี่แหละ
โดย
ไปหารับจ้างเฮ็ดนาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ มีไอเตียงทองเนาะก็มีชาวบ้านเพิ่นแนะนำว่าแม่ตู้อยู่กับหลาน โดยแล้วเพิ่นก็เข้ามาถ่ายทำ อาจารย์เลยเนาะถ่ายทำเลยก็ ต่อมาต่อมาแล้วเพิ่นก็ถ่ายทำมาเรื่อยๆทางไอเตียงทองเพิ่นถ่ายทำเข้ามากะ มีผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาซอย
โอ้
แม่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศอาจารย์เลย ยื่นมือเข้ามาซอยแล้วก็ ເພິ່ນຝາກເງິນມາ 16 ລ້ານກີບ ເປັນເງິນກີບ ໂດຍສະໄໝແຕ່ກີ້ເນາະ ອັນນີ້ ໂດຍກໍມີຫຼາຍຄົນຢູ່ ບໍ່ວ່າຈະເປັນອ້າຍຕຽງ ແລ້ວກໍເອື້ອຍບຸນບ້ານນາ ຢູທູບເບີສະຫວັນນະເຂດເຮົາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຫຼາຍໆຊ່ອງເນາະ ທີ່ວ່າເຮົາກໍເອີ່ຍຊື່ເພິ່ນບໍ່ເບິດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເບິດທຸກຄົນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າມາຊ່ອຍ ແລ້ວກໍໄດ້ ເພິ່ນມາບອກຂ່າວດີອາຈານເອີຍ ມື້ນັ້ນນີ້ ຄືຊຸມເຮົາຍັງເຮັດທານຢູ່ກັບແມ່ຕູ້ ເພິ່ນມາຖ່າຍມື້ແລກນະ ທາງເອື້ອຍບຸນມາຖ່າຍ ຫຼືວ່າອ້າຍຕຽງມາຖ່າຍນະ ແມ່ເຖົ້າກໍຕົກຕຽງ. ໂດຍ ແລະອ້າຍຕຽງເພິ່ນມາຖ່າຍບັດນີ້ອາຈານ ໂດຍ ເພິ່ນກໍໄດ້ຊ່ອຍເງິນທີແລກນະ 300,000 300,000 ແລ້ວກະຕໍ່ມາ ຕໍ່ມາເນາະ ແລ້ວກະພໍດີເອື້ອຍບຸນບ້ານນາເພິ່ນມາຖ່າຍອີກ ຕອນນັ້ນນະເຮືອນຫັກອາຈານເອີຍ ຕູບນ້ອຍນະຫັກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິເວົ້າແບບຄວາມຈິງເນາະ ເຮືອນຫັກ ແລ້ວກະທາງເຮົານະບໍ່ໄດ້ເຂົ້າກ້ອງ ຊ່ວງນັ້ນນະເປັນຄົນຂີ້ອາຍອາຈານເອີຍ ກ້າສະແດງອອກເບິດທຸກຢ່າງ ໂດຍສະເພາະເຂົ້າກ້ອງ. ໂດຍ ແມ່ນບໍ່ກ້າເຂົ້າ ແມ່ນໄປລີ້ຢູ່ປ່າ ອັນນີ້ກະ ໂດຍ ເພາະວ່າເຮືອນຫັກ ແລ້ວໄປຫາຕັດໄມ້ມາເຮັດເຮືອນແມ່ນເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນ ໂດຍ ລາຕີຜູ້ດຽວເຂົ້າ.
ໂດຍ ຕອນນັ້ນນະ ນ້ອງລາຕີນະ ເພິ່ນນະໄປຮັບຈ້າງລ້າງຈານ ຕອນນັ້ນນະ ອ້າຍບໍ່ໄດ້ໄປ ແລ້ວໄປຫາຕັດໄມ້ມາເຮັດເຮືອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍພໍເພິ່ນໄດ້ບອກຂ່າວມາ ອາຈານເອີຍ ກະນອນ ພາກັນນອນບໍ່ຫຼັບກັບແມ່ເຖົ້ານະ.
ດີໃຈບໍ່?
ດີໃຈ.
ໂອ້
ໃນໃຈກໍຢາກມາຂຸດມາຖາງແຕ່ກາງຄືນພຸ້ນແຫຼະອາຈານເອີຍ. ແຕ່ກ່ອນກໍຈະມີແຕ່ປ່າໜໍ່ໄມ້ແຖວນີ້
ຄວາມດີໃຈຫັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຢາກມາຖາງແຕ່ກາງຄືນ
ໂດຍ ຢາກມາຖາງແຕ່ກາງຄືນ ເວົ້າກັບແມ່ເຖົ້າ ຄວາມດີໃຈຫັ້ນນະອາຈານ ແບບເຮົາບໍ່ເຄີຍໄດ້ເນາະ ຕື້ນຕັນໃຈເດ້ອາຈານເອີຍເນາະ. ແລະພໍມາຖາງມາສ້າງມາສາ ຈະມີ ໂອ້ ມີຕໍໄມ້ດູ່ແຖວກາງເຮືອນນີ້ແຫຼະ ຕໍໃຫຍ່ຫຼາຍ. ແລ້ວກໍພາກັນຂຸດກັບນ້ອງ ໃຊ້ເວລາຢູ່ທິດໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ໃຊ້ເວລາຂຸດບໍ່ໄຫວອາຈານເອີຍ ມັນໃຫຍ່ເກີນ
ບໍ່ໄຫວແລ້ວ ມັນໜັກ
ກໍເລີຍຈ້າງລົດຈົກເພິ່ນມາຈົກນະ 300,000. ໂດຍ ກໍສ້າງສາມາໂດຍກັບມືນີ້ແຫຼະອາຈານເອີຍເນາະ.
ໂດຍ
ກໍຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງແມ່ໃຈດີເພິ່ນເນາະ ທາງຕ່າງປະເທດ ທີ່ແມ່ເພິ່ນກໍເບິ່ງຢູ່ເນາະ ຕິດຕາມມາຕະຫຼອດ ທີ່ວ່າເພິ່ນຊ່ອຍເຫຼືອຄອບຄົວຜູ້ຂ້າ ໂດຍ ແລ້ວກໍສ້າງສາມາຕະຫຼອດອາຈານເອີຍ. ເຮົາກໍມີກໍຊິເລົ່າໃຫ້ອາຈານເນາະ ສ້າງມາແລ້ວເພິ່ນກໍປຸກເຮືອນໃຫ້ ຕອນນັ້ນເປັນເຮືອນໄມ້ອາຈານເອີຍ. ທາງແມ່ເພິ່ນຊ່ອຍເຂົ້າມາ ປຸກເຮືອນໄມ້ ແລ້ວກໍເພິ່ນຊື້ລົດຄັນໜຶ່ງ ລົດຄັນນັ້ນ.
ໂອ້ ລົດເວັບແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ເພິ່ນຊື້ລົດໃນຄັນໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຫຼາຍໆທ່ານຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ອຍຫຼາຍໆແຫຼະອາຈານເອີຍ ຜູ້ເລັກຜູ້ລະນ້ອຍ ໂດຍ ເພິ່ນກໍຊ່ອຍເຂົ້າມາ ກໍພໍດີແມ່ນັ້ນເພິ່ນກໍຜ່ານໄປດົນເຕີບ ມີເອື້ອຍຄົນໜຶ່ງເນາະ ເພິ່ນກໍຢູ່ທາງຝັ່ງໄທ ເພິ່ນກໍຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ອຍ. ບັດນີ້ນະ ໃຫ້ເຮົານະຕັດເສົາໄມ້ອອກ ແຕ່ກ່ອນນະເສົາໄມ້ສັກ ອາຈານເອີຍ. ໂດຍ ຕັດເສົາໄມ້ອອກ ແລ້ວກະບັດນີ້ນະຊື້ເສົາດິນມາໃຫ້ ອາຈານເອີຍ ທີ່ໄປທີ່ມາ ຊື້ເສົາດິນມາໃຫ້ ແລ້ວກະເພິ່ນກໍຈັ່ງໄດ້ຊື້ບລັອກຊື້ຫຍັງມາກໍ່ໃຫ້ເປັນເຮືອນດິນເຮືອນປູນບັດນີ້. ໂດຍ ແລ້ວກໍຕໍ່ເຕີມເປັນກຳແພງເປັນຫຍັງ. ໂດຍ ແລ້ວກໍຈົນມາຮອດປັດຈຸບັນນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ ແຕ່ກ່ອນນີ້ເວົ້າໄປຂໍອະນຸຍາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ໃນຂຸມນະລົກຊະອາຈານເອີຍ. ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຂຸດຄົ້ນເຮົາຂຶ້ນມາ ຂຶ້ນຢູ່ພື້ນເທິງແຜ່ນດິນວ່າຊີ້ຊະ. ແຕ່ກ່ອນແບບຈົມຢູ່ໃນພື້ນນະລົກ. ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແລ້ວກໍທາງມີຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ອຍ ກະຖືວ່າດີໃຈ ແລ້ວກໍປາບປື້ມໃຈຫຼາຍອາຈານ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າ ໂອ້ຍ.
ພໍມາຢູ່ແລ້ວອາຈານເອີຍ ບັດນີ້ກະເພິ່ນຊ່ອຍເຮົາໄດ້ແບບຕໍ່ແຂ້ງຕໍ່ຂາວ່າຊີ້ອາຈານເອີຍ.
ເຈົ້າ.
ບັດນີ້ທາງຄວາມຄິດຂອງເຮົາເນາະ ບ່າວພາມີແຫຼະ ໄດ້ປຶກສາກັບອາຈານເພິ່ນຢູ່ບ້ານຫ້ວຍຍາງ. ໂດຍ ເຫັນໝູ່ເຮັດຊ່ອງຢູທູບສາຍບຸນ ຄິດວ່າເຮົາກໍມັກຮັກໃນດ້ານນີ້ຫັ້ນນະ ແລະຕອນນັ້ນແຫຼະທາງອັນເອື້ອຍໃຈດີເພິ່ນນັ້ນໄດ້ຊື້ໂທລະສັບໃຫ້ໜ່ວຍໜຶ່ງ.
ໂອ້.
ໂດຍ ຄືເຮົາຖ່າຍຄລິບຄູ່
ເຈ້ນາງໃຈດີບໍ່? ບໍ່ແມ່ນ.
ທາງເອື້ອຍຜູ້ເພິ່ນສ້າງເຮືອນຊານໃຫ້. ໂດຍ ເພິ່ນໄດ້ຊື້ໃຫ້ໜ່ວຍໜຶ່ງອາຈານເອີຍ. ຖາມວ່າຢາກເຮັດຢູທູບບໍ່ ກໍເລີຍຕອບວ່າໂດຍຄວາມເຮົາມັກເນາະ ແຕ່ນ້ອຍອາຈານ. ຢາກເຮັດຢູ່ໄດ້ແຕ່ຜ່ານມາ ແລ້ວເຮົາມັກແບບຊ່ອຍເຫຼືອຢູ່ຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າຕົ້ນທຶນເຮົາມັນ
ບໍ່ມີ.
ໂດຍ ແລ້ວກະເພິ່ນຊື້ໃຫ້ກະພໍໄດ້ຖ່າຍບັດນີ້ ໄດ້ປຶກສາກັບອາຈານຜູ້ເພິ່ນສອນຢູທູບ ເພິ່ນກໍມາຕັ້ງໃຫ້ ອຸປະກອນກໍແມ່ນມີແຕ່ໂທລະສັບເຄື່ອງດຽວອາຈານ. ກະພໍເຮັດໄດ້ຢູທູບ ກະມີຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນມອບໝາຍໃຫ້ເຮົາເປັນສາຍບຸນໄປມອບໃຫ້ຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ ແລ້ວກະຈົນເຖິງປັດຈຸບັນນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊີວິດອາຈານເອີຍ.
ໂອ້ ໂອ້.
ເຮົາກໍເຄີຍທຸກມາແບບນັ້ນເນາະ ແລະເຮົາເຫັນທີ່ເພິ່ນທຸກ ຄືເຮົາຜ່ານມາ ເຮົາກໍຢາກຊ່ອຍເພິ່ນ.
ແບບຄືຂ້ອຍຢາກແຕ່ງເພງແຕ່ງລຳ ເຈົ້າກໍຢາກຊ່ອຍນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍອາຈານ.
ໂດຍ.
ນັ້ນແຫຼະທີ່ໄປທີ່ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄັນຊັ້ນຝາກແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ລຳຊຸດໃໝ່ເພິ່ນແຈ້ງເກີດ ຊີວິດທ້າວພາມີ ໂດຍ ຄວາມທຸກຄວາມຍາກເປັນຈັ່ງໃດ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງຕິດຕາມ ຈະມີ MV ຢູ່ໃນຫັ້ນເດີ.
ໂດຍ.
ເອົ້າ ບັດນີ້ຂໍຂອບໃຈເດີ ທຸກທ່ານທີ່ຄອຍຕິດຕາມຊົມຄລິບນີ້ ຂໍໃຫ້ທ່ານຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງ ຖ້າທ່ານມີຄວາມທຸກ ຂໍໃຫ້ລວຍໆ ນັບແຕ່ມື້ນີ້ວັນນີ້ເດີ ສາ
ສາທຸ ກໍຕ້ອງຂໍກາບຂອບຄຸນຂອບຄຸນເດີທາງອາຈານເນາະ ຂໍໃຫ້ອາຈານຢູ່ດີມີແຮງ ສາທຸ ທີ່ເພິ່ນມາຢ້ຽມມາຢາມ ແລ້ວກໍແຕ່ງເພງໃຫ້ຜູ້ຂ້າເນາະ ຜູ້ຂ້າກໍນັບຖື ຖ້າຜູ້ຂ້າໄດ້ດີ ຜູ້ຂ້າກໍຂໍສັນຍາຈາກຄລິບນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຊິບໍ່ລືມບຸນຄຸນຂອງອາຈານເພິ່ນ ສາທຸ ທີ່ເພິ່ນຊ່ອຍເຫຼືອເຮົາເຂົ້າມາ ແລະເພິ່ນໃຫ້ໂອກາດເຮົາໃນມື້ນີ້ ກໍຕ້ອງຂໍກາບຂອບຄຸນຂອບຄຸນເດີອາຈານທີ່ມາຢ້ຽມຮອດເຮືອນຮອດຊານເນາະ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີເດີ ທຳທຸລະກິດການງານຄ້າຂາຍອັນໃດກໍຂໍໃຫ້ອາຈານລາບລື່ນທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ບໍ່ໃຫ້ຂ້ອງບໍ່ໃຫ້ຄາເດີ ສາ
ເຈົ້າ ສາທຸ. ມາຮອດນີ້ຊຸມເຮົາ
ໂດຍ
ລາຕີ ພາມີ ແລະ ແມ່ເຖົ້າ
ໂດຍ
ຂໍອຳລາພີ່ນ້ອງເດີ
ໂດຍ
ໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄປຕິດຕາມທາງດ້ານຜົນງານລຳເດີ
ໂດຍ
ຊີວິດທ້າວພາມີ ຝາກຂອບໃຈແດ່ພີ່ນ້ອງ ຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ຕິດຕາມເດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ໄປກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ
ສົ່ງອາຈານກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄດ້ໜໍ່ໄມ້ເມືອອາຈານກະ ໂດຍ.
ทางอาจารย์เพิ่นก็มากับครอบครัวพี่น้องเอ้ย
แม่น
ອັນນີ້ລູກສາວ ລູກສາວພໍ່.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ແມ່ ແມ່ ແມ່ ເມຍ.
ໄປ ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໄປ ໄປສົ່ງອາຈານຢູ່ລົດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້າມາບໍ່ໄດ້ອາຈານເອີຍ ເພາະວ່າທາງເປັນທາງລົດໄຖຫັ້ນນະເອື້ອຍ.
ແມ່ນໆໆ ລົດໄຖກັນ.
ໂດຍ ໄປສົ່ງເພິ່ນຢູ່ລົດກ່ອນ.
ຍາມຮ້ອນກໍຮ້ອນຢູ່ບໍ່ຫຳແຖວນີ້?
ໂອ້ ຮ້ອນອາຈານ.
ບໍ່
ແຕ່ວ່າເຫັດປວກນີ້
ເຫັດປວກນີ້ມີ ມີບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ໂທດນະ ຍັງ
ເຫັດປວກມາຍາມເດ້.
ໂດຍ ໂດຍ. ໂຕນີ້ນະບໍ ກະເຮົາບໍ່ເຄີຍຂາຍເດ້ແມ່ເອີຍ. ມີແຕ່ຫາພໍໄດ້ກິນນະ.
ແມ່ນ.
ເຫັດສົ້ມນີ້ແຊບເດ້ເນາະອາຈານເນາະ. ເຍືອງອາຈານ ຢູ່ພຸ້ນ ເຂດຕາຄຳ. ແມ່ນລົດ
ໄປລະ
ຈອດ
ເພິ່ນຖອຍມາ.
ໂດຍ ບ່ອນຈອດປະຈຳເດ້ເອື້ອຍນັ້ນນະ. ໂດຍ.
ເພິ່ນຕໍ່ມາໃຫ້ບໍ່?
ແມ່ນ ເພາະວ່າທາງຍັງເປັນທາງຄົນຢູ່ນະອາຈານ.
ຮ້ອນໄດ້ແຕ່ລົດ
ນ້ອງສາວຍ່າງກ່ອນລະ.
ຢ້ານວ່າໃສ່ຫຼັກເຫຼັກ ຢ້ານວ່າເພິ່ນແບ່ງໄປບັດໜ້ານະ ຈະຂະຫຍາຍທາງຫັ້ນນະເອື້ອຍ. ໂດຍ ແຕ່ມັນກໍຍາກທີຫຼັງເພິ່ນວ່າ ໃສ່ອັນຫຼັກໄມ້ໄຜ່ໄປກ່ອນວ່າ. ໂດຍ.
ໂອ້ ດິນອັນນີ້ປູກມັນອັນນີ້ຂຶ້ນເລີຍ.
ແມ່ນຢູ່ ແຕ່ວ່າເຈາະນ້ຳບໍ່ໄດ້ອາຈານ ຢ່າງດຽວ.
ແບບດຽວກັບຢູ່ພະທາດໂພນ.
ອາຈານເພິ່ນຈອດລົດໄກເຕີບເນາະ.
<laughs>
ຖ່ານໂຕເອົາຂຶ້ນເທື່ອລະເທົ່າໃດຈັກສອບ?
ອັນຖ່ານນະບໍ່ແມ່? ຄັນຄືແຕ່ກີ້ ຄືເຮົາອັນເຮັດແຕ່ກີ້ ເຕົາໃຫຍ່ອີ່ຫຼີນີ້ 60 ອາຈານ.
60 ສອບ.
ໂດຍ.
ດຽວນີ້ເດ້
ດຽວນີ້ ຂີດນີ້
ໂອ້ ນ້ອງລາຕີຍ່າງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບກໜໍ່ໄມ້ເມືອພ້ອມ.
ເຮົາຊິຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ເດີອາຈານເດີ. ໂດຍ ໂດຍ.
ມາເອົານຳ.
ເອົາ 20 ສອບແຫຼະ.
ໂດຍ ໄດ້
ຫຼາຍຄົນເນາະ ສອບລະ 20,000 ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ສະບາຍດີເດີອາຈານເດີ ສະບາຍດີເດີເອື້ອຍເດີ. ໂດຍ ເດີນທາງປອດໄພເດີ.
ຕັ້ງໃຈ ຕັ້ງໃຈ.
ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ໂດຍ
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາສົ່ງອາຈານ ໂຊກດີອາຈານເອີຍ ເດີນທາງປອດໄພ.
ສາທຸ.
ໂດຍ ແມ່.
ໂດຍ.
ໄປ ແລ້ວຊິພາບຸນຊູໄປຢາມເດີ.
ໂດຍແມ່.
ຢາກເມືອບ້ານໂຄກບ້ານ.
ໂດຍ ໂດຍ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເດີ. ສົ່ງອາຈານເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ຊິຖາມຄວາມຮູ້ສຶກຂອງນ້ອງພາມີ ແລ້ວກໍນ້ອງລາຕີກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ວ່າເຈີອາຈານ ตัวจริงเสียงจริงครั้งแรกบ่น้อง
โดย ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยถามว่าครั้งแรกบ่กะ
โอ้โดย
เคยเห็นอยู่เพราะว่าแต่ก่อนก็เคยแบบออกงานร่วมกันเอื้อยเนาะแต่กะแต่ตะกี้เฮาก็ยังน้อยเนาะเพราะว่า
โดย
ด้วยความบ่กล้าแหละเอื้อยเอ้ยแต่ยังน้อยก็เคยออกงานนำอาจารย์เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยหลายท่าน้ก็อาจสิฮู้เนาะผลงานเพลงเศร้าซองแรงซองหรือว่าถือผ้าให้อายแน่และก็ได้หลายบทเพลงที่อาจารย์เพิ่นได้เขียนไว้พี่น้องเอ้ยในช่องทาง
โอ โดย โดย
YouTube เพิ่นเนาะ
โดย
ก็พอมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางบ่าวพามีก็ได้ ปรึกษาเนาะหรือว่าได้เพิ่นก็ฮู้จักกับพี่น้องกับสาวลำพรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลึงเคยกันแล้วก็ได้ประสานงานแบบ
โดย
บ่าวพามีอยากให้เพิ่นสร้างเพลงเพลงหนึ่งให้แต่งเพลงนั่นแหละ เพลงนั่นก็เกี่ยวแก่กับชีวิตบ่าวพามี
โดย
ที่ผ่านมาเฮาทน สู้กับอุปสรรคผ่านมา จนมาฮอดปัจจุบันนี้ เอื้อยโดย คล้ายๆว่าประมาณเพลงขอบบุญขอบคุณ FC และก็ทีมงานสายบุญ โดย มื้อนี้ทางอาจารย์เพิ่นก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมมายามเพื่อนซานบ่าวพามีเนาะก็ถือว่าดีใจเลยก็ปลาบปลื้มใจหลายพี่น้องเอ้ยดีอกดีใจที่ว่าได้พ้ออาจารย์ เพราะว่าผ่านมาเฮาก็เคยร้องผลงานเพลงเพิ่นตามงานต่างๆ
โดย
กับมื้อนี้อาจารย์เพิ่นได้มาเยี่ยมเพื่อนซานบ่าวพามีก็ถือว่าเป็นบุญเฮาเด้เอ้ย
โดยแม่นแม่นเป็นบุญเฮา
แม่นมาพ้ออาจารย์เพิ่นเนาะ
แม่นคืออาจารย์เพิ่นว่าหั่นแหละโดย
ตัวจริงเสียงจริง
บุญเสมอกันจึงได้มาพ้อกัน
โดยเพราะว่าอันชีวิตเพิ่นก็คือกับทางบ่าวพามีเพิ่นว่าเนาะโดยจึงใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะฝาก
โดย โดยฝาก
ติดตามทางช่องทาง YouTube บ่าวพามีพี่น้องเอ้ยอีกบ่นานเนาะก็สิปล่อยลงทางช่องทาง
โดย
YouTube บ่าวพามี
โดยฝากติดตามหน่อยเด
โดย้
อพี่น้อง อาจจะได้คลิปนี้เนาะกะสิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดย
อาจจะได้คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดี
ี